เป็นหนูเป็นบอทเปียค่ะแม่
อ๋อบอทเปียโอเคอะอ่ะเปียก่อนได้
อ่าโอเค เปียอลอนโซเขาสำเนียงว่าอะไร
วูสบัต ฟิลิปปินส์อย่างนี้เลย
ให้ให้แม่ทำให้ดูก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามาหากูออกกล้องเปียอลอนโซวูสบัต
อ่ะ วูสบัก
ฟิลิปปินส์
อืม โอเค แม่หมอเรียกชื่อนายหน่อย สวัสดีค่ะคุณนาย พลอยไพลินจะเป็นไหมคำถามนี้ลาล่าโดนเมื่อวาน
อืม
ลาล่าไม่เข้าใจ ติดตามแม่หมอทุกช่องทางเลยคุณหมิว ขอบคุณนะคะ แม่ไปเที่ยวกับทาริน่าวันไหน อันนี้ยังไม่แน่ใจเลย แต่ว่าพอทาริน่าก็มีงานใช่ไหมทาริน่าก็เป็นถึง top ห้าเลย ก็ถ้าเกิดมีโอกาสว่างก็อยากจะชวนชวนเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันนะ จริงๆ อืม
อืม
วายฉันอ่านวิดีโอไม่ได้ทำไมอ่ะ
อ่านไม่ได้หรอหรือว่ามันแคปไม่ได้
เปียอลอนโซไม่ยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดลูกสาวอ่ะพร้อมยัง
เออ
มึงก็พูดสักที
โอเค พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ แม่ขยิบตาจือปากให้ดูหน่อย
เออเออ
โอเค สเปียนะ เปียอลอนโซอะไรนะแม่อีกรอบ
มองไปจุดเขียว
เปียอลอนโซอะไรนะวูสบัก
ๆอืม โอ้โห
ไม่ก็สำเนียงบางที
เปียอลอนโซ
เปีย อลอนโซ
วูสบะ
วูสบัก
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ โอเค เดี๋ยวแม่ตบมือให้ด้วยนะ
หนึ่งอย่างนี้เลยนะ ฟิลิปปินส์เหมือนถือพัดอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม โอเค ก็ถืออันนี้ไง
เออหนึ่งสองสาม
เปียอลอนโซ วูสบัก ฟิลิปปินส์
อืม
พอได้ไหมคะ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหม เมื่อลืนไลฟ์มา